ที่ถือว่า เป็น สิริมงคล เป็นนิมิตหมายอันดี เป็นบุญญาลาภอันประเสริฐ นะเพราะว่าวันนี้เป็นวันธรรมัสวนะพอดี เป็นวันพระพอดี วันพระในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาเนี่ย จะไม่เหมือนกับวันพระ ในช่วงนอกเทศกาลเข้าพรรษา ที่ว่าไม่เหมือนกันก็เพราะว่า นอกเทศกาลเข้าพรรษาเนี่ยก็จะมี คนทำบุญตามวัดวาอารามต่างๆ โดยปกติ แต่พอมาถึงเทศกาลเข้าพรรษาเนี่ย โดยเฉพาะในต่างจังหวัดนี่ท่านถือว่า เป็นเวลาบุญเวลากุศลวันพระนี่นะ นอกเหนือจากมาบริจาคทานมารักษาศีล มาเจริญภาวนาทั่วๆไปแล้วเนี่ย ก็นิยมมาประพฤติปฏิบัติธรรมกันที่วัดนะเรียกว่ามาถือศีลอุโบสถ นะบางแห่งก็มี หลายสิบ บางแห่งก็เป็นร้อยนะ วันอย่างนี้นะถ้าเราไปดูเนี่ยตามสถานที่ต่างๆนี่ปรารภให้เราท่านทั้งหลาย ได้อนุโมทนาบุญกับท่านทั้งหลายเหล่านั้นนะที่ประพฤติปฏิบัติกัน รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดี เราก็อนุโมทนาบุญกับท่านทั้งหลายเหล่านั้นด้วยนะเพราะเป็นบุญเป็นกุศลใหญ่นะเนื่องในวันธรรมัสวนะ แต่ก่อนเนี่ย อา <coughs> ตมา เห็นโยม ที่ต่างจังหวัดเนี่ยเวลาเขามาเข้ากรรมฐานกัน วันธรรมัสวนะมาอยู่วัดเนี่ย มานอนอยู่วัดเป็นร้อยนะ พอเราเห็นแล้วก็รู้สึกว่าเลื่อมใส นะหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้าน บางหมู่บ้านก็มี 40-50 คน 20-30 คน แต่หมู่บ้านนี่มีเป็นร้อยนะ มีเป็นร้อยแสดงว่าคนท่านใฝ่ธรรม คนมาวัดเป็นร้อยนี่ก็ไม่แปลกแต่คนมานอนอยู่วัดเป็นร้อยนี่เป็นเรื่องแปลกนะในวันอุโบสถเนี่ยเยอะ นะสมัยก่อนที่กรุงเทพกับวัดมหาธาตุ นะสมัยหลวงพ่อเจ้าคุณโชดกอยู่เนี่ย นะวัดมหาธาตุวันพระนี่ นะหลายพันนะ เต็มวัดหมดรอบพระอุโบสถนะสมัยก่อนเนี่ย พอเราเห็นคนมาปฏิบัติเยอะๆก็รู้สึกว่าเลื่อมใส นะอนุโมทนาบุญ นะโยมนิมนต์ไปบรรยายนิมนต์ไปเทศก็ไปนะ ไปด้วยความตั้งใจว่าไปด้วยความ ไปสงเคราะห์โยมนะไปสงเคราะห์โยม นั่งรถไฟไปนะจังหวัดปราจีนบุรี นะนั่งรถไฟไป พอ เทศเสร็จบรรยายเสร็จโยมก็เอาปัจจัยมาถวาย นะไม่รู้เท่าไหร่ละโยมก็เอาปัจจัยมาถวายติดกัณฑ์เทศนะเนาะ ไอเราก็อุดมการณ์เยอะ <laughs> อุดมการณ์เยอะอยากจะไปเผยแผ่ธรรมเนี่ยก็เอาปัจจัยคืนให้โยมนะบอกอ้าวโยมเอาไว้ ทำบุญในวัดนี่แหละนะ โยมก็บอกว่าถ้าไม่รับวันหลังไม่ต้องมาเทศนะ <laughs> โยมมีไม้ตายแล้วนะ เราก็เลยต้องจำใจรับตั้งแต่นั้นมาไม่เคยปฏิเสธใครเลย <laughs> ใครถวายได้รับหมดเลยนะโยมนี่พูดอย่างนี้เลยนะถ้าไม่รับนี่วันหลังไม่ต้องมาเทศแล้วนะไม่นิมนต์มาเทศแล้วนะเนี่ยโยมว่าอย่างนี้เป็นศรัทธาของเขานะแต่เราก็มีศรัทธานะที่เราเห็นโยมมาประพฤติปฏิบัติเนี่ยก็ดีใจ นะอย่างเราท่านทั้งหลายเหมือนกันนะเรามาประพฤติปฏิบัติเนี่ย นะก็เป็นความดียิ่งใหญ่ของชีวิตเรา เพราะสิ่งที่เราได้ประกอบกระทำเนี่ยไม่ใช่ของใครหรอกเป็นของเราทั้งนั้นล่ะเป็นสมบัตินะ สมบัติที่เกิดจากบุญเนี่ยมันเป็นมนุษย์สมบัติเป็นสวรรค์สมบัติเป็นนิพพานสมบัติ บุญเนี่ย ถ้าพูดทั่วๆไป อาจจะว่าไม่มีตัวไม่มีตนมองไม่เห็นนะ แต่บุญมันมีฤทธิ์นะเรียกว่าบุญญาฤทธิ์นะเรียกว่าบุญญาฤทธิ์ บุญมันมีฤทธิ์นะ นั้นบุญเนี่ยต้องทำนะ ขอไม่ได้นะขอไม่ได้ต้องทำ ทำด้วยอะไรกันด้วยทานด้วยศีลด้วยภาวนาเนี่ยนี่แหละคือวิธีทำบุญนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็จะมารวมอยู่ตรงนี้แหละ โยมเคราะห์ไม่ดีโยมก็ต้องทำบุญ ดวงไม่ดีโยมก็ต้องทำบุญ ความรู้สึกไม่ดีก็ต้องทำบุญนะเพราะทำบุญแล้วเนี่ยสิ่งที่ไม่ดีต่างๆเหล่านี้ มันจะจางลงไปนะความรู้สึกไม่ดีเวลาเราทำบุญแล้วเนี่ยมันก็จะค่อยๆดีขึ้นนะ เคราะห์ไม่ดีเวลาเราทำบุญแล้ว เคราะห์มันจะค่อยๆจางไป ดวงไม่ดีนะเวลาเราทำบุญแล้วดวงมันก็จะค่อยๆดีขึ้นนะ อะไรมันหนุนดวงนะไม่ใช่เหรียญนะ ไม่ใช่ตะกรุดนะ บุญนี่แหละมันหนุนดวงนะบุญที่เราทำเนี่ยทานศีลภาวนานะ อาตมาไปสถานที่ หลายสถานที่ ต่างประเทศนี่ก็จะไป ประเทศพม่า กับประเทศอินเดีย ประเทศอื่นคนก็ชวนไปยังไม่ไป ก็ชวนไปศรีลังกา พรรคพวกกันที่ อบรมพระอุปัชฌาย์ด้วยกันเนี่ยเขาไปทอดกฐินปีนี้ปีที่แล้วก็ไป เราก็ปฏิเสธว่าไม่ไปเพราะว่าเราไปประเทศอินเดียกับประเทศพม่านะ ไปประเทศอินเดียเนี่ยปีนี้ มีโอกาสได้ไปพระเชตวันเพราะว่าไม่ได้ไปมานาน นะปกติก็จะไปที่เดียวที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์ก็จะไปสวดมนต์ไปนั่งกรรมฐานอยู่นั่นแหละ นะ6 วัน 7 วัน 8 วันแล้วแต่จังหวะเครื่องบินไปกลับได้นะ ไปกันเอง แต่ว่าปีนี้ไปพระเชตวันนะไปพระเชตวันอยากจะไปพระเชตวัน แต่ก็ไม่ได้ปักหมุดเอาไว้แต่เมืองไทยหรอกบอกไปดูหน้างานก่อน ว่ามันจะพอไปได้ไหม ก็ไปถึง ได้ 2-3 วันก็ให้เขาหารถไปพระเชตวัน พระเชตวันนี่สถานที่พระเชตวันนี่ 500-600 กิโลนะ จาก ไอ้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ไปนี่ นะรถ ใช้เวลาวิ่งรถเนี่ย13 ชั่วโมง นะ13 ชั่วโมง นะไปนะไปพระเชตวันนะ อาตมาก็ไม่เคยนั่งรถมาราธอนขนาดนั้นนะนั่งรถนานนะและประเทศอินเดียเนี่ยเขาขับรถ เขาขับแค่60นะรถติดก็60รถว่างก็60นะ <laughs> เขาบอกขับเกินนั้นไม่ได้ผิดกฎหมายขับแค่60นะไอเราก็หงุดหงิดอยู่เหมือนกันนะแต่ดีได้ลูกประคำนะอิติปิโสภควาในใจไปเรื่อยไป กว่าจะถึงพระเจตวันวันนั้นน่าจะเป็นพันนะ พระพุทธคุณน่าจะเป็นพันนะ13 ชั่วโมงก็เลยรู้สึกว่าแป๊บเดียวนะ แป๊บเดียวนี่อานิสงส์ของการเจริญพุทธคุณนะเห็นชัดเลยนะถ้า13 ชั่วโมงไม่ได้เจริญพุทธคุณนี่คงจะ หงุดหงิดมากเลย นะพอเจริญพุทธคุณทุกอย่างดีหมดนะทุกอย่างดีหมด เหมือน น้องหญิงกับท่านพี่ท่านพูดนะ แล้วทุกอย่างจะดีเองว่างั้นนะ อาตมาก็ฟัง ก็จริงของแกนะ แล้วทุกอย่างจะดีเองแกว่า <laughs> โยมรู้จักไหมน้องหญิง <laughs> น้องหญิงกับท่านพี่ สรุปมาสุดท้ายทุกอย่างจะดีเอง ดีจริงๆนะ ไปพระเชตวันเนี่ยไปถึง ก็ไม่ได้เข้าพระเชตวันมันมืดนะมืดแล้ว พอเช้ามาก็ไปที่แรกก็ไปที่บ้านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี นะ คนไทยไปก็จะไปบ้านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เราไปเนี่ยเราก็ตั้งใจว่าเราจะไปอนุโมทนาบุญกับอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ในฐานะที่มาแล้ว จะไปสวดมนต์ไปเจริญกรรมฐานนะตรงสถานที่ตรงนั้นนะ พอไปถึงปุ๊บนี่แขกมันก็พาไปนะ พาไปห้องเก็บทรัพย์ <laughs> ห้องเก็บทรัพย์เก็บคลังเก็บแก้วแหวนเงินทองของอนาถะนะ แต่ไม่มีหรอกมีแต่อิฐแดงๆอยู่เลยนะ แต่บอกว่าห้องเก็บทรัพย์ เสร็จแล้ว แขกมันก็ทำท่าโกยใส่ย่ามเรานะ <laughs> มันก็ทำท่าโกยใส่ย่ามเรา มันบอกว่าเอาทรัพย์ไปจะได้ร่ำรวยเหมือนนะ เราก็นึกในใจทำไมมันไม่โกยใส่กระเป๋ามันเอง <laughs> มาโกยใส่ย่ามเราทำไม เราก็นึกเลยนะอาตมานึกเลยนะคืออาตมาไม่ได้ต้องการให้มันมาโกยแต่ว่าแขกมันมาทำอย่างเงี้ย แต่คนอื่นอาจจะรู้สึกดีนะแต่เรารู้สึกว่า มันก็ไม่ได้อะ <laughs> ถึงมันจะโกยยังไงมันก็ไม่ได้ถ้ามันได้มันก็โกยเอาเองก็ละป่ะเนี้ย <laughs> โยมไปพระเชตวันแน่เลยเนี่ย <laughs> ก็เป็นอย่างนั้นน่ะก็เป็นอย่างนั้นน่ะเหมือนไปประเทศพม่า คนไทยก็ไปหาเทพทันใจไหม ชี้นิ้วอย่างเงี้ยเอาหน้าผากไปแตะนิ้วนะแล้วก็อธิษฐานจิตขออะไรก็แล้วแต่จะขออะไรนะ ก็มีสำเร็จบ้างมีไม่สำเร็จบ้าง นะ สำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างเนี่ยไม่ได้อยู่ที่เทพทันใจนะ อยู่ที่ตัวเราเนี่ยอยู่ที่ตัวเราเนี่ยถ้าเรามีบุญวาสนาที่เราทำไว้พอเนี่ย สิ่งต่างๆมันก็สำเร็จถ้าเราไม่มีบุญไม่มีวาสนา มันก็ไม่สำเร็จเหมือนที่ไปประเทศอินเดียที่บอกอะที่ว่าแขกมันโกย ทรัพย์สินของอนาถบิณฑิกะให้เราเนี่ย มันโกยให้เราจะได้อะไรนะมันไม่ใช่ นะเพราะเราไม่ได้สร้างเหตุอย่างอนาถบิณฑิกะ นะพระพุทธเจ้าบอกแล้วว่าการที่จะสร้างเหตุ เป็นอานิสงส์ให้บังเกิด โภคทรัพย์หรือทรัพย์สมบัติเนี่ยเหตุก็คือทาน นะ ถ้าไม่ทำทานไม่มีหรอกโภคทรัพย์ต้องทำทานนี่คือเหตุนะไม่ใช่ไปให้แขกโกยนะ <laughs> นะแขกมันก็รู้จักหลอกคนไทยเหมือนกันนะ คนไทยเราก็ไปเต็มใจให้เขาหลอกเหมือนกันนะ ไม่อันนี้คือไม่ใช่เหตุนะเหตุก็คือ ทำทานนะทำทานนะ อย่างเราไหว้พระศรีวลีเนี่ยเอาพระศรีวลีมาแขวนคอเนี่ย นะมันก็ยังไม่ใช่เหตุนะ แต่เหตุต้องลงลึกไปว่าทำไมพระศรีวลีเนี่ยถึงมีบุญมากเรื่อง มหาลาภนะเพราะพระศรีวลีให้ทาน เราก็เอา พฤติกรรมตรงนี้มาใช้นะคือการให้ทานเนี่ยนี่แหละคือสิ่งที่เราบูชาพระศรีวลีต้องทำตามท่าน นะต้องให้ทานนะต้องให้ทาน นะโภคทรัพย์มันถึงจะมี ทีนี้ที่พูดถึงเทพทันใจที่เอามือแตะไว้ตรงเนี้ยนะไม่ใช่เพราะว่าเทพทันใจเอามือจี้ตรงนี้นะ ถึงสำเร็จนะ ใครจี้ก็ได้นะ เห็นไหมน้องไนท์ยังจี้ได้เลย <laughs> เนี่ย น้องไนท์แกฉลาดนะแสดงว่าแกไปจำเทพทันใจมา แกมาจี้ตรงนี้นะตรงนี้นี่สำคัญนะท่านไม่ต้องไปถึงประเทศพม่าก็ได้ท่านจี้เองก็ได้ จี้เองก็ได้ตรงเนี้ย ตรงนี้เนี่ยเรียกว่าดวงตาที่สามเรียกอุณาโลม นะตรงเนี้ยหลวงพ่อวัดอัมพวันเนี่ยท่านสอนที่สำคัญนะลิ้นปี่ แล้วก็หน้าผากอุณาโลมเนี่ยตรงเนี้ย ตรงนี้สำคัญนั้นนึกถึงตรงเนี้ยมันเป็นตัวสำเร็จได้นะ ถ้าจิตเรามี สมาธิ มีความพร้อมในเรื่องของจิตใจแล้วก็บุญกุศล มันบริบูรณ์พอดีเนี่ย มันเกิดความสำเร็จได้นะ ไม่ต้องจี้กันนึกเฉยๆก็ได้นะอธิษฐานจิตนึกเฉยๆก็ได้ หรือจะแผ่กุศลแผ่เมตตานึกอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยสำเร็จนะ สำเร็จนะไม่ต้อง ไปถึงประเทศพม่าอยู่ที่วัดนากลางนี่ก็มีหลายที่นะ <laughs> ที่อาตมาทำให้จี้นี่คือนี่แหละกุศโลบายอย่างเงี้ย คือให้โยมมีสมาธิจิตตรงนี้ แล้วอธิษฐานอะไรเนี่ยถ้าบุญเรามีเนี่ยมันจะประสบความสำเร็จนะมันจะประสบความสำเร็จอันนี้ไม่ใช่ให้งมงายนะ แต่ว่าตรงนี้มันมีจริงๆนะไม่ใช่มีตรงนี้นะมันมีตรงนี้นะมันมีตรงนี้อันนี้เป็นส่วนประกอบเฉยๆนะเป็นส่วนประกอบเฉยๆนั้นที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย มันก็เข้ามาหาตัวเรานี่แหละมาหาเรื่องบุญนี่แหละ เรื่องบุญเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ เราต้องสร้างนะเรียกว่า เป็นบุญญาฤทธิ์เป็นพลังของบุญกุศล เคยเล่าเรื่องหนึ่งให้คนทั้งหลายฟังทุกวันนี้ก็ยังพูดนะ บางทีขึ้นรถขึ้นอะไรไปก็คุยกันไปก็คุยเรื่องบุญนะ คุยเรื่องบุญ ว่าบุญเนี่ยมันเป็นเรื่องมหัศจรรย์ นะนั้นเรามีหน้าที่สั่งสมบุญนะเราก็ไม่ต้องไปคิดหรอกว่าต้องสั่งสมเท่านี้ต้องทำเท่านี้เรามีหน้าที่ทำ คำว่าบุญเนี่ยต้องสั่งสมนะทำทีเดียวไม่ได้ต้องทำเรื่อยๆนะทำเรื่อยๆก็ทำทุกวัน แต่ถ้าจะทำให้มาก ก็คือบุญภาวนานี่แหละ นะบุญภาวนาเนี่ยลมหายใจเข้าออกเลยนะ อานาปานสตินี่รู้ลมดูลมเห็นลมนะเข้าใจลม ลมเข้าลมออกเนี่ยนะนี่บุญทำเมื่อไหร่ได้บุญเมื่อนั้นนะทำเวลาไหนได้บุญเมื่อนั้น นะอานาปานสติเนี่ยท่านให้ทำขนาดไหนถึงจะได้บุญ ภาวิตาพหุลีกตาทำมากยิ่งได้บุญมาก แต่ว่า อย่างน้อยนะท่านบอกว่า ชั่วลัดมือหนึ่ง หรือชั่วช้างกระดิกหูชั่วงูแลบลิ้นนี่ได้บุญใหญ่ แค่แป๊บเดียวเนี่ยนะได้บุญใหญ่นิยมเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะ นั่งกันตั้ง20 นาที30 นาทีเนี่ยนะพองหนอยุบหนอ ง่วงหนอหลับหนออยู่นี่นะ <laughs> ไม่ใช่ได้น้อยนะได้เรื่อยๆนะ อย่างเวลาโยมนั่งกรรมฐานเนี่ยนั่งไปแล้วเนี่ยมันหลับอะเนาะ นะมันหลับอาตมาก็บอกว่าก็กำหนด ที่ลิ้นปี่ นะง่วงหนอง่วงหนอง่วงหนอ มันก็มี หลายลักษณะนะ บางคนก็ กำหนดได้ บางคนก็ได้กำหนด บางคนก็ไม่ได้กำหนดเลยนะนี่มีอยู่3ประเภทนะ ประเภทหลังนี่ไม่ได้กำหนดเลยนี่คือหลับ อย่างเดียวเลยตั้งอกตั้งใจ หลับจนได้ยินเสียง จะเริ่มแผ่เมตตารู้ตัวมา <laughs> นี่คือกำหนดไม่ได้เลยนะกำหนดไม่ได้เลยไม่ได้กำหนดเลย แต่กำหนดได้กับได้กำหนดเนี่ยนะมันก็ได้กำหนดก็ยังดีนะ อย่างน้อยก็ยังได้รู้ว่าง่วงได้กำหนดแต่กำหนดได้นี่คือกำหนดแล้วเนี่ยความง่วงหายไปเลย นะความสดชื่นมันมาเนี่ยแล้วก็กำหนดรู้สภาวะต่างๆมีความก้าวหน้าในการประพฤติปฏิบัตินะมันเกิดขึ้นมา เลยโดยอัตโนมัตินะนี่เวลาเราทำนะ นั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเป็นบุญญาฤทธิ์นะเป็นบุญ นะบุญเนี่ยมันติดตัวเรา บุญเนี่ยเมื่อเราสั่งสมไปแล้วเนี่ยมันไม่ไปไหนมันไม่เป็นของใครมันเป็นของเรา บุญเนี่ยเหมือนเงานะไปกับเราทุกที่ นะมืดก็ไปสว่างก็ไปนะคนจะเห็นมันก็ไปไม่เห็นมันก็ไป นะเรื่องของบุญเนี่ยแล้วเวลาเราทำเราก็ไม่ต้องไปคำนึงว่าบุญมันจะปรากฏหรือว่ามันจะให้ผล เมื่อไร เรามีหน้าที่ทำบุญนะที่ว่าเรามีหน้าที่ทำบุญเนี่ยเพราะว่าเราได้เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยถือว่าโชคดี นะมนุษย์เนี่ยเป็นภพเป็นภูมิที่ถือว่า กลางๆใครมาก็ต้องมาเกิดเป็นมนุษย์นะใครมาก็ต้องมาเกิดเป็นมนุษย์ เทวดาเนี่ยเวลาหมดบุญเนี่ยเขาให้พรกัน นะว่าให้ไปสู่สุคติ นะ สุคติของเทวดาเนี่ยคือมนุษย์นะ ส่วนมากเทวดาเนี่ย พอหมดบุญเนี่ยบางคนก็ไปตกนรกนะ ไปตกนรกนะเพราะว่าอยู่บนสวรรค์เนี่ยไม่ได้มีโอกาสสร้างบุญเหมือนมนุษย์เรา เขาก็เลยอยากมาเกิดในมนุษย์สุคติเนี่ยนะจะได้สร้างบุญสร้างกุศล แม้แต่ผู้ที่เป็นพรหม นะจะบรรลุ พระอรหันต์เนี่ย ถ้าไม่บรรลุในพรหมก็ต้องกลับมาเกิดเป็นมนุษย์นะ พรหมบางประเภทนะบางประเภทก็ไม่กลับมานะพวกพระอนาคามีอะไรเนี่ยนะที่ไปเกิดในชั้นที่พระอนาคามีอยู่เนี่ย ก็จะไม่กลับมานะ นั้น บุคคลต่างๆเนี่ย ก็จะต้องมาเกิดในภพภูมิของความเป็นมนุษย์ จะเป็นพระพุทธเจ้าก็ต้องมาเกิดเป็นมนุษย์นะ สมัยที่พระองค์จะมาเกิดเป็นพระเวสสันดรเนี่ยอยู่บนสวรรค์ นะพระอินทร์ไปเชิญให้มาเกิดในท้องของนางผุสดี เพราะนางผุสดีอธิษฐานไว้ว่า ขอให้นางได้เป็นพระมารดาของพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่ง นะนางก็ได้ลูกพระเวสสันดรเนี่ยนะแต่พอมาอีกชาติหนึ่งก็เชิญมาเกิดในท้องของนางสิริมหามายา นะนางก็ได้เป็นพระมารดาของพระพุทธเจ้า ตามความปรารถนา นางปรารถนาเพราะอะไรเพราะบุญนะที่นางทำเนี่ยนางถึงปรารถนานั้นสำเร็จ นี่เรื่องบุญนี่เป็นอย่างนี้ นั้นที่เราทำกันอยู่ทั้งหมดเนี่ยนี่คือบุญทั้งนั้นเลยนะบุญทั้งนั้นเลยนั้นให้เราภูมิใจนะว่าเรามีโอกาสได้ทำบุญนะมีโอกาสได้ทำบุญแล้วก็เป็นบุญที่สำคัญเป็นบุญที่ใหญ่ในชีวิตของเรา วันนี้เราก็ เดินจงกรม ระยะที่5ระยะที่6นะ ระยะที่5ท่านทั้งหลายลองนึกภาพไปนะ ระยะที่5กำหนดว่ายกส้นหนอ